สวัสดีครับผมโหรกรุงเก่า คลิปนี้ขอนำเสนอคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมภ์ ระยะเดือนพฤษภาคมถึงเดือนธันวาคมไปจนตลอดทั้งปี สำหรับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมภ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ตามดวงชะตาดาวต่างๆที่โคจรในจักรราศี ดาวราหูโคจรสถิตภพกดุมภะภพแห่งการเงินได้ชื่อว่าเป็นดาวราหูค้นทรัพย์ ตามตำรากล่าวไว้ว่าให้โทษร้ายนักด้านการเงินสำหรับดาวราหูเป็นดาวบาปเคราะห์แต่ดาวราหูก็มีทั้งด้านดีและด้านร้าย ถ้าให้คุณก็ให้คุณอนันต์แต่ถ้าให้โทษก็ให้โทษอย่างมหันต์ ดาวราหูเป็นดาวที่ได้ชื่อว่าเป็นดาวมัวเมา ดาวอบายมุขดาวนักเลงสำหรับด้านร้ายของดาวราหูค้นทรัพย์คือการค้นทรัพย์ของเราไปให้ผู้อื่นแต่ด้านดีก็คือการค้นทรัพย์ผู้อื่นมาให้เรา ดังนั้นถ้ามีเงินทองก็รีบนำไปลงทุนหารายได้ด้านอื่นเสียอย่าเก็บไว้กับตัวมากนักแกล้งทำเป็นคนไม่มีเงินดาวราหูก็จะค้นทรัพย์มาให้แต่การที่ดาวราหูเป็นดาวใหญ่ ทรัพย์ที่ได้มามักจะเป็นทรัพย์สินเงินทองก้อนโตอย่างคาดไม่ถึงสามารถจะพลิกชะตาชีวิตให้ร่ำรวยมั่งคั่งได้อย่างไม่คาดฝัน แต่ถ้าเราทำตัวปล่อยให้อิทธิพลของดาวราหูครอบงำจิตใจ เที่ยวเตร่บันเทิงเริงรมสัมมเรเทเมาใจใหญ่ใจปั้มเล่นการพนันใช้เงินมือเติบด้านร้ายก็จะตกแก่เราครับ ดังนั้นจึงอย่าปล่อยให้อิทธิพลของดาวราหูครอบงำจิตใจได้ก็จะส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมาก และระยะนี้ดาวราหูยังเป็นดาวศูนยพาหะซึ่งให้คุณด้านการเงินอีกทั้งดาวพฤหัสที่เป็นเจ้าเรือนแห่งการเงินก็มีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคและยังเป็นอุดมเกณฑ์ดังนั้นจึงอยู่ในเกณฑ์ที่ดีที่จะให้คุณอนันต์แก่เจ้าชะตา ชาวลัคนาราศีกุมภ์อย่าได้วิตกกังวลครับวางใจได้ ดาวราหูอยู่ในทิศทางที่ดีที่จะให้คุณแก่เจ้าชะตาแน่ๆ ตลอดปีนี้ทั้งปีทำตัวให้ดีรับรองไม่ผิดหวัง อาจจะร่ำรวยแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวก็ได้ครับ สำหรับดาวต่างๆที่โคจรในจักรราศีตลอดปีนี้ตามดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมภ์มีแนวโน้มที่ดีแก่ดวงชะตาดาวต่างๆที่โคจรในจักรราศีตามดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมภ์ จะส่งผลดีผลร้ายอย่างไรเชิญรับฟังได้ดังคำพยากรณ์ดังต่อไปนี้ครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องของการเงิน ดาวแห่งการเงินของชาวลัคนาราศีกุมภ์คือดาวพฤหัส ช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม ช่วงวันที่สามสิบเมษายน ดาวพฤหัส ดาวแห่งการเงินย้ายราศี โคจรสถิตภพพันธุเป็นดาวปทุมเกณฑ์ อยู่ร่วมเรือนคู่ดาวมฤตยูเจ้าเรือนตนุ ระยะนี้ด้านการเงินยังอยู่ในสภาวะที่ดีอย่างต่อเนื่องมาจากต้นปี และช่วงนี้จะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากด้านอสังหาริมทรัพย์ บ้านที่ดินยานพาหนะ ญาติพ่อแม่พี่น้องบุตรบริวารคู่ครองคนรัก หุ้นส่วนและเพศตรงข้าม จะร่วมมือและสนับสนุนด้านการหาเงินเป็นอย่างดีระยะนี้ธุรกิจด้านการเงินจะเจริญรุ่งเรืองและพัฒนาก้าวหน้าเป็นอย่างมาก อีกทั้งจะมีการริเริ่มสร้างผลงานด้านการหาเงินใหม่ๆ โดยการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยตามกระแสนิยม มาพัฒนาด้านการหาเงิน ด้านการเงินอาจมีการเปลี่ยนแปลงอยู่บ้างแต่ก็อยู่ในทิศทางที่ดี การลงทุนด้านธุรกิจการเงินช่วงกลางปีนี้จะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีดังหวัง สรุปด้านการเงินช่วงกลางปี ระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ สำหรับช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม ช่วงนี้ก็เป็นอีกช่วงครับ ที่ด้านการเงินยังส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอย่างต่อเนื่องจากช่วงกลางปี โชคลาภด้านการเงินมักจะเกิดขึ้นอยู่เสมอๆ คู่ครองคนรักบุตรบริวารญาติพ่อแม่พี่น้องจะนำโชคใหญ่ด้านการเงินมาให้ อีกทั้งจะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศ และอาจโชคดีได้เงินก้อนใหญ่ด้านมรดกพินัยกรรม ด้านธุรกิจการเงินจะเจริญรุ่งเรืองและพัฒนาก้าวหน้าเป็นอย่างมากทั้งในประเทศและต่างประเทศ ตลอดปีนี้ทั้งปีด้านการเงินจะดีอย่างมากๆ ถ้าปฏิบัติตนให้ดีอย่าให้อิทธิพลของดาวราหูมาครอบงำจิตใจในด้านร้ายได้ เช่นการเที่ยวเตร่บันเทิงเริงรม ใช้จ่ายเงินอย่างฟุ้งเฟ้อใจใหญ่ ถ้าปฏิบัติตนให้ดี ปีนี้ด้านการเงินจะดีอย่างมากๆครับ สรุปด้านการเงินช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการงาน ดาวแห่งการงานของชาวลัคนาราศีกุมภ์คือดาวอังคาร สำหรับช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม ช่วงวันที่หนึ่งพฤษภาคมถึงวันที่สองมิถุนายน ดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพกดุมภะภพแห่งการเงิน ระยะนี้ถ้าได้ทำงานเกี่ยวกับการเงินเกี่ยวกับด้านการหมุนเงินจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีช่วงนี้จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองการค้าขายและอาชีพการงานต่างๆจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างสูงเจ้าชะตามักมองเห็นลู่ทางด้านการงานได้อย่างทะลุปรุโปร่ง จะมีงานเข้ามาให้ทำอยู่อย่างไม่ขาดและมักมีโอกาสได้จับงานใหญ่ที่มีรายได้สูงอยู่เสมอๆช่วงหลังวันที่สองมิถุนายนไปจนตลอดสิ้นเดือนสิงหาคม ช่วงนี้เจ้าชะตาจะมีงานทำอยู่เสมอๆจะได้ทำงานและร่วมลงทุนกับมิตรสหายพี่น้อง และร่วมหุ้นลงทุนกับหุ้นส่วนหลายๆคน และประสบผลสำเร็จด้านผลงานเป็นที่นิยมชมชอบของสังคมและผู้คนทั่วไป อีกทั้งช่วงที่ดาวอังคารดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพพันธุ ด้านการงานจะเป็นหลักเป็นฐาน ผู้ประกอบการค้าขายจะมีกิจการเป็นของตนเองด้านธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะ จะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีสรุปด้านการงานของชาวลัคนาราศีกุมภ์ช่วงกลางปี ระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ สำหรับช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม ช่วงวันที่ยี่สิบหกสิงหาคม ถึงวันที่สิบเก้าตุลาคม ดาวอังคารดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพปุตตะ ระยะนี้จะมีการริเริ่มสร้างผลงานใหม่ๆด้านการงานโดยนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยตามกระแสนิยมมาพัฒนาด้านการงานในรูปแบบที่เป็นที่นิยมของวัยรุ่น และจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีสร้างรายได้และผลประโยชน์ด้านการงานเป็นอย่างสูง หลังวันที่สิบเก้าตุลาคมไปจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคม ดาวอังคารดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพอริ มีตำแหน่งดาวเป็นดาวนิจ สภาวะด้านการงานช่วงนี้ชะลอตัวลงธุรกิจงานส่วนตัวอาจจะประสบภาวะฝืดเคืองอยู่บ้างเกิดจากการหมุนเงินไม่ทันระยะนี้จะลงทุนทำธุรกิจด้านใด ควรชะลอยับยั้งและรอจังหวะไปก่อนเพราะยังไม่เหมาะกับการเปลี่ยนแปลงอะไรในระยะนี้สถานการณ์เรื่องการงานช่วงนี้ถึงจะไม่ค่อยดีนักแต่ก็มีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือทั้งนี้เพราะดาวอังคารดาวแห่งการงานโยกกับดาวพฤหัสเจ้าเรือนแห่งการเงินที่เป็นดาวปทุมเกณฑ์และดาวอังคารดาวแห่งการงานยังตรีโกณกับดาวพุธและดาวศุกร์ที่ภพสุภะทำให้ด้านการงานทรงตัวอยู่ได้ไปจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคม สรุปด้านการงานช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องคู่ครองความรัก ดาวแห่งคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีกุมภ์คือดาวอาทิตย์ สำหรับช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม ช่วงนี้สำหรับคนโสดดาวแห่งความรักพอมีเกณฑ์ที่ดีอยู่บ้าง ระยะนี้จะได้พบรักที่เกิดขึ้นมาอย่างไม่คาดคิดจะเป็นคนที่อยู่ในแวดวงงานเดียวกันหรือเป็นเพื่อนร่วมงานที่เห็นกันอยู่ทุกวันและไม่เคยคิดคาดฝันว่าจะได้รักกันมาก่อนหรือเป็นคนที่เพื่อนฝูงมิตรสหายแนะนำให้ได้รู้จัก พบเจอโดยบังเอิญระหว่างการทำธุรกิจด้านการงานสำหรับผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วด้านความรักก็ยังดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่น ถึงจะมีเรื่องระหองระแหงกันบ้างก็เป็นเรื่องเล็กน้อยตามปกติชีวิตประจำวัน วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายนสำหรับคนโสดที่ยังไม่มีคู่ครองคนรักช่วงนี้ดาวแห่งความรักมีเกณฑ์ที่ดีครับจะได้พบความรักที่มั่นคงถาวรซื่อสัตย์และจริงใจต่อกัน คนที่จะได้พบจะเป็นคนที่มีทรัพย์สินเป็นหลักเป็นฐานและอาชีพการงานดีเป็นคนที่ญาติพ่อแม่พี่น้องแนะนำให้ได้รู้จักหรือหามาให้ แต่งงานแล้วจะมีหลักมีฐานอุดมสมบูรณ์ด้วยโภคทรัพย์และตำแหน่งหน้าที่การงานสำหรับผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วด้านความรักจะดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่น ญาติพ่อแม่พี่น้องจะชื่นชมและให้การช่วยเหลือแก้ไขปัญหาด้านความรักเป็นอย่างดี ระยะวันที่ สิบสี่ มิถุนายนถึงวันที่ เก้า กรกฎาคม ช่วงนี้ดาวแห่งความรักยังไม่มีเกณฑ์ที่ดีสำหรับคนโสดครับ สำหรับผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วท่านใดที่ยังไม่มีบุตรธิดาอาจจะได้บุตรธิดาในช่วงนี้ครับสำหรับผู้ที่มีบุตรธิดาอยู่แล้วบุตรธิดาจะพึ่งพาอาศัยได้และปฏิบัติตนต่อบุพการีเป็นอย่างดี ระยะวันที่สองสิงหาคมไปจนตลอดเดือนสิงหาคม สำหรับคนโสดดาวแห่งความรักช่วงนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดี จะได้พบรักแท้คู่สร้างคู่สมกันมาแต่ปางก่อนแต่งงานแล้วจะมีหลักมีฐานสมบัติมั่นคงถาวรและจะอยู่ด้วยกันจนแก่จนเฒ่า สำหรับชาวลัคนาราศีกุมที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วชีวิตรักจะมีความสุขสดใสหวานชื่นเป็นอย่างมาก เพราะจะได้ร่วมกับคู่ครองคนรักทำมาหากินสร้างผลประโยชน์และรายได้เป็นอย่างมากทำให้ด้านคู่ครองความรักมีความสุขกับผลประโยชน์ที่ได้รับ ชีวิตรักและครอบครัวจะราบรื่นและปรองดองกันเป็นอย่างดี สรุปด้านความรักช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับสำหรับช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม สำหรับคนโสดระยะวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนถึงวันที่ สิบหก ตุลาคม ดาวแห่งความรักมีเกณฑ์ที่ดีจะได้พบรักแท้ที่เทิดทูนและบูชาความรักเหนือสิ่งอื่นใดทั้งหมด ถึงแม้จะยากดีมีจนก็ไม่เป็นอุปสรรคขัดขวางหรือรังเกียจใดๆทั้งสิ้น ถ้าได้แต่งงานชีวิตรักจะอุดมด้วยโภคทรัพย์ทรัพย์สินเงินทองและตำแหน่งหน้าที่การงาน สำหรับผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้ว ด้านคู่ครองความรักความสัมพันธ์จะมีมากขึ้นกว่าเดิม เรื่องราวครั้งก่อนที่เคยบาดหมางจะยุติลง เพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่ด้านความรักมีความสุขอย่างมากๆและดำเนินชีวิตรักอย่างสดใสหวานชื่นไปจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคม สรุปด้านคู่ครองความรักระยะปลายปีช่วงเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของโชคลาภดาวแห่งโชคลาภของชาวลัคนาราศีกุมคือดาวพฤหัส สำหรับช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม วันที่สามสิบเมษายนดาวพฤหัสดาวแห่งโชคลาภย้ายราศียกเข้าสู่ราศีพฤษภ สถิตภพพันธุเป็นดาวปทุมเกณฑ์ช่วงนี้จะมีโชคลาภใหญ่ทั้งด้านการเงินและด้านการงานและโชคลาภที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศและมักจะมีโชคอยู่เสมอๆอีกทั้งจะมีโชคด้านอสังหาริมทรัพย์ในรูปแบบการซื้อมาขายไปหรือการจัดสรรที่ดินและจะมีโชคในด้านทรัพย์สินที่ดินบ้านช่องอาคารร้านค้า วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ช่วงนี้จะมีโชคใหญ่ด้านทรัพย์สินเงินทอง ระยะนี้อาจจะได้บ้านใหม่ รถใหม่ ที่ดินที่อยู่อาศัยใหม่ที่ดีขึ้นมากกว่าเดิม วันที่ สิบสาม กรกฎาคมไปจนสิ้นเดือนสิงหาคม ช่วงนี้จะมีโชคใหญ่ที่มาจากด้านการงานใหญ่ที่มีรายได้สูง และโชคจากธุรกิจการงานด้านต่างประเทศ อีกทั้งศัตรูคู่แข่งด้านธุรกิจต่างๆ จะกลับกลายมาเป็นมิตร ส่งผลทำให้เกิดโชคลาภใหญ่ยังไม่คาดคิด สรุปด้านโชคลาภของชาวลัคนาราศีกุมช่วงกลางปี ระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ สำหรับช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม สภาวะด้านโชคลาภช่วงนี้ยังส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอย่างต่อเนื่อง โชคลาภด้านการเงินมักจะมีอยู่ตลอด อีกทั้งศัตรูคู่แข่งในธุรกิจด้านต่างๆ ก็ยังส่งผลดีทำให้เกิดโชคลาภอยู่เสมอๆ ส่งผลดีทำให้ด้านการงานที่ชะลอตัวลงทรงตัวอยู่ได้ และอยู่ในทิศทางที่ดี ไปจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคม สรุปด้านโชคลาภของชาวลัคนาราศีกุมช่วงปลายปี ระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องตัวเลขและทิศสิริมงคลเสริมดวงชะตา ทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมคือ ทิศประจำตัวตนคือทิศตะวันออกเฉียงใต้ตอนล่างค่อนไปทางทิศใต้ฝั่งอ่าวไทย ทิศแห่งการเงินคือทิศตะวันออกเฉียงใต้ ตอนบนแถบจันทบุรี ทิศแห่งการงานคือทิศตะวันตกเฉียงใต้ตอนบนค่อนไปทางทิศตะวันตก ทิศแห่งความเจริญรุ่งเรืองคือทิศตะวันตก ทิศแห่งโชคลาภคือทิศตะวันตกเฉียงใต้ตอนล่างแถบฝั่งทะเลอันดามัน สำหรับการคำนวณหาทิศสิริมงคล ให้ใช้ที่อยู่อาศัยปัจจุบันเป็นศูนย์กลางและคำนวณหาทิศสิริมงคลตามประสงค์ดังกล่าวไว้เบื้องต้น สำหรับทิศต่างๆที่กล่าวไว้นี้เอาไว้ใช้สำหรับการดำเนินชีวิตและประกอบกิจการต่างๆประจำวันเช่นจะเดินทางออกจากบ้านไปท่องเที่ยวหรือจะไปประกอบธุรกิจด้านต่างๆให้ไปในทิศทางที่ดีหันหัวนอนไปทางทิศสิริมงคล จอดรถหันหัวรถไปในทิศทางที่ดีโต๊ะทำงานตั้งโต๊ะหันหน้าไปทางทิศสิริมงคล ติดต่อธุรกิจเลือกเก้าอี้นั่งในทิศที่ดี ทิศที่กล่าวไว้นี้เป็นทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นของชาวลัคนาราศีกุมครับ สำหรับตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมคือ เลขแปดเลขประจำตัวตนเลขห้าเลขแห่งการเงินและโชคลาภเลขสามเลขแห่งการงาน เลขหกเลขแห่งความเจริญรุ่งเรือง สำหรับตัวเลขเหล่านี้เอาไว้ใช้ในการสร้างเสริมดวงชะตาให้เกิดสิริมงคลแก่การดำเนินชีวิตประจำวัน เช่นใช้ในการสวดมนต์กี่จบจุดธูปบูชาพระกี่ดอกใช้กับเบอร์โทรศัพท์ทะเบียนรถบัตร เอ ที เอ็ม และกิจกรรมต่างๆที่มีตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้องให้มีตัวเลขเหล่านี้ปะปนอยู่บ้าง สำหรับการจุดธูปบูชาพระมีดังนี้ครับเลขสามเลขแห่งการงานปักธูปแปดดอกบูชาพระพุทธรูปปางไสยญาติเลขห้าเลขแห่งการเงินและโชคลาภปักธูปสิบเก้าดอกบูชาพระพุทธรูปปางสมาธิเลขหกเลขแห่งความเจริญรุ่งเรืองปักธูปยี่สิบเอ็ดดอกบูชาพระพุทธรูปปางรำพึงจะอธิษฐานขอพรสิ่งใดตามความประสงค์จะสร้างความเป็นสิริมงคลและเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นครับ ท้ายสุดก่อนจบคลิปนี้ผมโหรกรุงเก่าขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในสากลโลก จงดลบันดาลให้ชาวลัคนาราศีกุมทุกๆท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่นให้พบแต่ความโชคดีในทุกๆด้านคิดสิ่งใดขอให้ได้ดังใจหวังรอดพ้นพยันตรายและสิ่งเลวร้ายทั้งปวง มีความสุขความเจริญตลอดปีนี้ครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับขอบคุณครับโชคดีตลอดปีนี้ครับสวัสดีครับ